ขอนอบน้อมองค์พระผู้มีพระภาคเจ้า คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ ธรรมะสวัสดีท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้ขอเสนอธรรมะในหัวข้อ โบราณบอก ลูกจะเกิดมาดี พ่อแม่ต้องสร้างบุญสามสิ่งนี้ การมีลูกที่ดี ย่อมเป็นยอดแห่งความปรารถนาของพ่อแม่ทุกคน แต่การที่พ่อแม่อยากได้ลูกดีมาเกิด อย่าหวังเพียงตั้งความปรารถนา บนบาน หรือขอจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แล้วให้สำเร็จตามสมประสงค์นั้น ย่อมไม่มีทางสำเร็จได้ ซึ่งหากจะสำเร็จได้นั้น ต้องเกิดด้วยการทำเหตุให้สมบูรณ์จริงๆ ปัจจุบันหากพ่อแม่อยากได้ลูกที่ดี ก็หาฤกษ์ดีๆ ในการคลอดลูก ซึ่งวิวัฒนาการทางการแพทย์ที่ก้าวหน้า ส่งผลให้พ่อแม่ยุคใหม่ตัดสินใจเลือกวิธีการผ่าคลอดมากขึ้น ด้วยเหตุผลทางด้านความสะดวก ความปลอดภัย และทำให้คุณแม่เจ็บน้อยกว่า อีกทั้งยังเพื่อกำหนดชะตาชีวิตของเด็กตามฤกษ์เกิด ที่เสาะหามาตามความเชื่อเฉพาะตัว โบราณท่านว่า บุตรธิดาที่จะเกิดมานั้นมีอยู่4ลักษณะดังนี้ ลักษณะที่1คือเกิดมาเพื่อแทนคุณ ด้วยบุญในอดีตที่ได้สั่งสมร่วมกันมา ด้วยพระคุณที่มีต่อกัน จึงได้มาเกิดเป็นครอบครัวเดียวกัน เราเรียกบุตรธิดาเหล่านี้ว่า ลูกกตัญญู เขามาเพื่อที่จะทดแทนคุณ เป็นเด็กดี ฉลาด เชื่อฟัง เขาเหล่านี้ไม่มีทางจะทำอะไรเสียหาย ให้บิดามารดาต้องกลัดกลุ้มกังวลใจ ลักษณะที่สอง เขาเกิดมาเพื่อล้างแค้น ด้วยกรรมในอดีตที่ได้สร้างร่วมกันมา จึงได้มาเกิดเป็นครอบครัวเดียวกัน เมื่อเติบใหญ่ก็จะกลายเป็นลูกล้างผลาญ ทำให้ครอบครัวล่มสลาย ซึ่งเรียกบุตรธิดาเหล่านี้ว่า ลูกทรพี เข้ามาล้างแค้น ดังนั้น อย่าได้ผูกเวรกับเขา เจ้ากรรมนายเวรที่อยู่ภายนอก จึงพอป้องกันได้ แต่นี่เกิดมาเป็นลูกหลานในบ้านในตระกูลแล้ว จะทำอย่างไรดี ดังนั้น อย่าทำร้ายใคร อย่าฆ่าแกล้งกัน เพราะต่างคนต่างก็รักตัวกลัวตายเช่นกัน ลูกลักษณะที่สาม เขาเกิดมาเพื่อทวงหนี้ ซึ่งชาติก่อนหนหลัง บิดามารดาเป็นหนี้ไว้ ไม่ได้ชดใช้คืน หนี้ที่ว่าก็คือ หนี้เงิน ไม่ใช่หนี้ชีวิต เขาจึงเกิดมาเพื่อทวงหนี้คืน หากเป็นหนี้กันน้อย เกิดมาให้ดูแลแค่ปีสองปีเขาก็ตาย เราเป็นหนี้เขาเท่าไหร่ เมื่อใช้หมดเขาก็ไป ต่อให้รักเขามากแค่ไหน เขาก็ไม่เคยใส่ใจ หากเป็นหนี้เขาเยอะ เลี้ยงจนเติบใหญ่ จบมหาวิทยาลัย เรียนจบวันนั้นก็ตายวันนั้น เขาไม่อยู่รับใช้เรา เพราะมาทวงหนี้ หนี้หมดเขาก็จากไป หากเป็นหนี้บิดามารดาน้อย ก็เลี้ยงดูตามอัตภาพเหมือนที่เราเคยพบเห็น เลี้ยงบิดามารดาประหนึ่งคนรับใช้ในบ้าน เพราะอะไร เพราะมาใช้หนี้กรรม ลูกประเภทนี้ แม้จะเลี้ยงดูบิดามารดา แต่ก็หล่อเลี้ยงแค่กาย ไม่หล่อเลี้ยงจิตใจ เลี้ยงดูโดยปราศจากความเคารพ และความกตัญญู และลูกลักษณะที่สี่ ก็คือลูกที่เกิดมาใช้หนี้ชาติก่อนหนหลัง เขาเป็นหนี้บิดามารดาไว้ ไม่ได้ชดใช้คืน เมื่อเขาเกิดมาในชาตินี้ จึงต้องทำงาน หาเงิน เหน็ดเหนื่อย เพื่อเลี้ยงดูบิดามารดา แต่ก็อยู่ที่ว่า เป็นหนี้บิดามารดามากน้อยเพียงใด หากเป็นหนี้มาก ก็ต้องเลี้ยงดูบิดามารดาเป็นอย่างดี ถ้าถามว่าถ้าอยากให้ลูกดีมาเกิด มีบุญบารมีต้องทำอย่างไร ครูบาอาจารย์ท่านว่า ดวงชะตามนุษย์ที่เวียนว่ายตายเกิดทุกวันนี้ เกิดเนื่องมาจากกฎแห่งกรรม ซึ่งคนที่จะมาเกิดขึ้นอยู่กับบุญวาสนา และความสัมพันธ์ในอดีตกับพ่อแม่ ซึ่งเด็กที่ได้รับการวางฤกษ์ในลัคนาที่ดี อาจจะเป็นบุญวาสนาของเด็ก แต่ถ้าว่าเมื่อวางฤกษ์เกิดแล้ว ควรแนะนำให้พ่อแม่สร้างบุญให้กับลูกตั้งแต่ก่อนที่เขาจะเกิด การจะได้ลูกที่ดีๆ เทวดาคุ้มครอง มีบุญมาเกิดนั้น สามารถทำได้ สิ่งสำคัญก็คือ ทั้งพ่อและแม่จะต้องตั้งอยู่ในความดีเสมอต้นเสมอปลาย และจะต้องไม่ก่อเวรกรรมกับคนหรือสัตว์อื่นๆ ไม่ว่าในทางตรงหรือทางอ้อมไว้ในอดีตด้วย มิฉะนั้นคู่เวรมันก็จะอาจแอบแฝงมาในรูปของลูก เพื่อตามมาล้างผลาญ หรือมาล้างแค้น เพื่อให้หมดเวรกันไปก็ได้ ดังเช่นในคำสอนทางพระพุทธศาสนา ซึ่งมีเรื่องราวอยู่มากมาย ที่ลูกเกิดมาเพื่อล้างผลาญพ่อแม่ อันเป็นความลำบาก และเจ็บช้ำน้ำใจยิ่งนัก กล่าวคือ ทำให้พ่อแม่พินาศหรือวิบัติ แล้วเขาก็ตายหรือจากไป จากคตินี้ใครที่มีลูกล้างลูกผลาญ ก็จงสังวรไว้ให้มาก อย่าไปต่อเวรต่อกรรมกับเขาเพิ่มขึ้นอีก จงพยายามเอาความดีเข้าต่อ ในไม่ช้าเวรกรรมต่างๆ ก็ย่อมจะระงับหรือหมดไปเอง มีครูบาอาจารย์หลายท่านได้กล่าวไว้ว่า สำหรับพ่อแม่ที่อยากได้ลูกดีๆมาเกิด ก็คงทำได้ไม่ยากนัก แต่จะต้องใช้เวลานานหน่อย โดยมีขั้นตอนดังนี้ ประการที่หนึ่ง ควรเว้นจากบาปหรืออกุศลกรรมทุกชนิด ครูบาอาจารย์ท่านว่า การจะเป็นพ่อแม่ที่มีลูก ซึ่งเกิดมามีบุญบารมีด้วยนั้น สิ่งสำคัญก็คือ คู่ชายหญิงว่าที่คุณพ่อคุณแม่ ต้องละเว้นกรรมไม่ดี และจะต้องทำในระยะยาว หรือทำจนตลอดชีวิต เมื่อเราไม่ทำบาปกรรม เราก็ย่อมจะไม่มีเวรกับใคร เมื่อเราไปแต่งงานและมีลูก เราก็จะไม่มีลูกเวรมาเกิด ข้อนี้มันค่อนข้างจะทำยาก แต่เชื่อว่าถ้าเราทำได้ มันจะปลอดจากเวรได้แน่นอน การละเว้นกรรมไม่ดี คือการถือศีลห้า ส่วนการทำดีทันทีที่มีโอกาส คือการสร้างบุญเมื่อมีจังหวะทำบุญ แต่อย่าทำเกินตัว ส่วนการสวดมนต์ภาวนา คือการทำสมาธิให้จิตนิ่ง ซึ่งจะทำให้ร่างกายเดินอย่างมีระบบ และเกิดปัญญาญาณ เพื่ออุทิศบุญกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวร ซึ่งสิ่งเหล่านี้จะทำให้ชีวิตเจริญก้าวหน้า พบแต่คนดีๆ มีเงินทองไม่ขาดมือ และเป็นการต่อบุญให้กับเด็กที่มาเกิด เด็กก็จะเกิดมามีอวัยวะครบ 32 มีบุญส่งเสริมให้พ่อแม่มีเงินทองเลี้ยงดู ประการที่สอง คือทำกรรมดีทันทีที่มีโอกาส ว่ากันว่าเมื่อเริ่มแต่งงานกันแล้ว ทั้งว่าที่คุณพ่อและคุณแม่ ควรทำความดีทุกครั้งที่มีโอกาส อย่าได้กระทำบาปกรรมอีกเป็นอันขาด ช่วงที่แต่งงานกันแล้วนี่แหละ นับว่าเป็นช่วงที่สำคัญมาก ลูกที่ดีหรือชั่วเขาจะมาหาที่เกิด เขาก็จะเลือกพ่อและแม่ที่จะมาเกิดนั้น ให้ตรงกับนิสัยและกรรมของเขาด้วย นั่นก็คือ ถ้าเขามีบาปมาก เขาก็จะเลือกมาเกิดกับคนที่มีบาปมาก ถ้าเขามีบุญมาก เขาก็จะมาเลือกมาเกิด กับคนที่มีบุญมาก โดยมีอดีตกรรมที่เขาทำไว้แล้วเป็นแรงผลักดัน ตัวเขาเองจริงๆนั้น เขาก็ไม่อาจจะเลือกได้ และไม่รู้ตัวด้วยซ้ำ สิ่งสำคัญทั้งพ่อแม่ที่เขาจะมาเกิด ก็จะต้องมีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับเขาด้วย ครูบาอาจารย์ท่านว่า ถ้าจะให้ดีจริงๆ พ่อและแม่ก็จะต้องเริ่มรักษาศีล และทำบุญมาตั้งแต่ลูกยังไม่มาเกิด หรือตั้งแต่ที่คุณผู้หญิงยังไม่ตั้งท้อง หรือเมื่อประจำเดือนยังไม่ขาดนั่นแหละ มันจึงจะทันการ รับรองว่าจะได้ลูกที่ดีแน่ๆ แต่ทั้งนี้ว่าที่คุณพ่อและคุณแม่ ก็จะต้องไม่ทำบาปกรรมไว้ก่อนหน้านั้นด้วย มิฉะนั้น เวรหรืออกุศลกรรม มันอาจจะมาเป็นตัวแปร ให้ลูกเวรหรือลูกเลวมาเกิดก็ได้ ทั้งที่พ่อแม่ได้เริ่มทำความดีเมื่อแรกแต่งงานกันมาก็ตาม และประการที่3ต้องหมั่นสวดมนต์ภาวนาซึ่งเป็นบุญใหญ่ การสวดมนต์หรือการภาวนาเป็นการอบรมจิตใจ เป็นการยกระดับจิตใจให้สูงขึ้น โดยใช้สมาธิปัญญา โดยการเริ่มฝึกจากการทำใจให้สงบนิ่งก่อน แล้วหัดสวดมนต์เพื่อให้จิตใจตั้งมั่น อยู่กับสิ่งที่กำลังจะทำ สิ่งหนึ่งสิ่งเดียว ทั้งนี้ครูบาอาจารย์ท่านว่า การไหว้พระสวดมนต์ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่คุณแม่ตั้งครรภ์สามารถทำให้กับลูกน้อยได้ เพราะช่วงเวลาที่คุณแม่สวดมนต์นั้น ส่วนใหญ่จะเป็นเวลาก่อนนอน การที่ลูกได้ยินเสียงคุณแม่ในเวลาที่เงียบสงบ จะทำให้ลูกฟังเสียงอย่างสงบไปด้วย ถือเป็นการสร้างบุญบารมีอย่างหนึ่ง ให้ลูกตั้งแต่อยู่ในท้อง ทำให้ลูกน้อยรู้สึกมีความสุข และเป็นผลดีกับวงจรการทำงานของสมองลูกน้อยอีกด้วย หากคุณแม่ถนัดหรือต้องการ สามารถสวดมนต์ในบทใดก็ทำได้ไม่มีข้อจำกัด ส่วนจะสวดช้าหรือเร็วนั้น ขึ้นอยู่กับว่าสวดแบบใด แล้วคุณแม่รู้สึกสงบ รู้สึกใจเย็น ปลอดโปร่ง โล่งใจ ก็เลือกทำแบบนั้น และเลือกสวดมนต์ในบทเดิมซ้ำๆกัน คล้ายๆกับการที่เปิดเพลงฟัง ให้ลูกในท้องฟังทุกวัน ถ้าเป็นเพลงเดิมซ้ำๆ เมื่อลูกคลอดออกมา เวลาที่เขาร้องไห้งอแง หากคุณแม่เปิดเพลงที่เขาคุ้นชินก็จะหยุดร้อง หากใช้วิธีเดียวกันนี้กับบทสวดมนต์ นอกจากจะทำให้เขาจะรู้สึกคุ้นชิน และชินกับบทสวดมนต์แล้ว ยังทำให้เวลาลูกเห็นคุณพ่อ คุณแม่นั่งสวดมนต์ หรือชักชวนให้ร่วมสวดมนต์ด้วย เขาจะไม่ปฏิเสธ เพราะรู้สึกว่าเป็นสิ่งที่เขาคุ้นเคยมานานแล้ว และยังจะทำให้ลูกซึมซับกับธรรมะโดยไม่รู้ตัวด้วย การสวดมนต์ของคุณแม่ สามารถทำได้ตั้งแต่เริ่มตั้งครรภ์จนถึงคลอด การที่คุณแม่สวดมนต์ก่อนนอนทุกคืน นอกจากจะทำให้ทั้งคุณแม่และลูกน้อย มีจิตใจที่สงบ อารมณ์ดี ซึ่งจะมีผลต่อพัฒนาการสมองของลูก แล้วยังช่วยให้ลูกน้อยคุ้นเคยกับเสียงของคุณแม่ ตั้งแต่ยังอยู่ในครรภ์อีกด้วย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ไม่ว่าจะได้ลูกที่เกิดมาเป็นอย่างไรก็ตาม เมื่อเกิดมาแล้ว เชื่อว่าคนที่เป็นพ่อเป็นแม่นั้น คงปรารถนาให้ลูกมีความสุขที่สุด อยากเห็นเขาพบกับความเจริญ มีอนาคตที่ดี เป็นคนดีมีคุณค่า ทั้งต่อตนเองและผู้อื่น และต้องรู้จักวิธีที่จะช่วยเหลือลูก ประคับประคอง นำทางลูกไปในเส้นทางชีวิตที่ดี ทั้งในชาตินี้ และติดตัวเขาไปในชาติหน้า โดยเฉพาะต้องนำทางให้ลูกนั้น พบกับทางสายบุญเท่านั้น ซึ่งเป็นเส้นทางไปสวรรค์อย่างแท้จริง การท่องบทสวดมนต์ก่อนนอน จะช่วยให้เรามีสมาธิ จิตใจสงบ ผ่องใส อีกทั้งยังเป็นการแผ่ส่วนบุญส่วนกุศล ที่ได้ทำมาในแต่ละวัน ให้กับเพื่อนมนุษย์ หรือสรรพสัตว์ต่างๆบนโลก เมื่อเรามีสมาธิ จิตใจเย็นลง จะทำให้เรานอนหลับสบาย ตื่นเช้ามาจะรู้สึกสดใส พร้อมที่จะสู้ไปกับงาน หรือการเรียนได้อย่างมีความสุข ซึ่งในบทสวดมนต์นั้น ไม่ว่าจะเป็นบทใดก็ตาม ล้วนแล้วแต่มีอานุภาพในตัวอยู่มากมาย อีกทั้งยังแฝงไปด้วยข้อคิดดีๆ ที่จะเป็นหลักนำทางให้เราดำเนินชีวิตในทุกๆวันไปได้อย่างราบรื่น ฉะนั้นการสวดมนต์ก่อนนอน ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี ยิ่งปฏิบัติทุกวันก็จะส่งผลที่ดีในเรื่องของสมาธิ ปัญญา ทำให้ใจของเราสามารถพิจารณาเรื่องราวต่างๆ ได้อย่างละเอียด รอบคอบ และใจเย็นมากขึ้น น้อมกราบคติธรรมคำสอน ครูบาอาจารย์ ขอบพระคุณท่านเจ้าของเนื้อหาที่มาข้อมูลที่ได้นำธรรมะดีๆ มาเผยแผ่ เพื่อเป็นธรรมทานแก่ท่านผู้ฟัง ขออนุโมทนาบุญกับท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน ที่มีส่วนร่วมในการรับฟัง สุดท้ายนี้ ขออำนาจคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ จงบันดาลให้บุญกุศลที่ท่านได้เคยทำมา บังเกิดผล ประสบ พบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง ขอให้มีความเจริญในธรรม ทุกคน ทุกท่าน สวัสดีครับ